ตื้อตื้อตื้อ โอเคครับ ก็ขอสวัสดีคนมาทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเราในในในเกมมวย มวยไล่นะครับมวยไล่ นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เพื่อนผมได้แนะนำมานะครับ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเกมยิงนะเพราะผมไปดูคลิปฝรั่งนะครับก็เห็นว่าเขาทำจบภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับเออผมก็เลยมาลองเล่นมากครับอ่าโอเค เกมแม่งตำนานมากเลยนะ สวัสดีพวกออกบาย ที่กดปุ่มเดิน หนึ่งเลื่อนซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ผมขอลดเสียงเลยหน่อยนะครับ เสียงเพลงมันจะดังลงไป แปดสิบแหละโอเค อ่าผมมันจะแปลไปผิดถูกๆนะครับ เนื่องจากว่า มันก็ดึกๆแล้วนะแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษอะไรมากนะครับ มอมม่ามอมม่าเคยวะ Talk to boy ช่างมันครับ วีเดินยากนะ เธอได้ยินที่เด็กนั่นพูดไหม อ่า จูลี่อะจูไล จูไล อะไรอะ หลงจากลูกของเธอใน ในถ้ำอะ หลังจากนั้น อ่า เออสามีของเธอได้ตายลง อืมอะไร จู มันชื่ออะไรวะลืม จูเลียที่เนี่ยจูเลียที่โง่เขลาเอ๋ย ฉันคิดว่า อืม เขาก็ คงแบบเกี่ยวอะไรกับเด็กครับเฮ้ยตกใจ สวัสดีครับสวัสดี หืมภูจูไลภูจูไลนี่คือ มันคืออะไรครับมันคือถ้ำเหรอหรือ ป่ามันมันไม่ใช่ จูไลไม่น่าโง่แล้ว จูไลผู้โง่เขาแปลได้ไงวะ พลายเยินแปลว่าอะไรวะ ช่างมันแล้วกัน ผู้ใหญ่บ้านนะไม่น่าใช่ประยุทธ์นุ่มเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ เขาบอกว่าหลาย หลายปีแล้วนะที่ภรรยาสามีของเธอไม่ได้ออกมาจากถ้ำอะไรเงี้ย ความคิดของเธอเนี่ยมันเกียร์วิ่งนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ เธอก็อยากจะไปเยี่ยมเธอที่บ้านไหมล่ะ อ่า เขาบอกว่า บ้านของเธออยู่ที่ไรไรนี่ก็คือขวานะครับ ของทางออกเท้านะครับ นะครับก็คือบ้านหลังนี้ นี่ครับ Talk to girl โอเค เช็ค อืด บังคับยากมากขวานะ เมื่อกี้ผมเดินผิดเดินทางซ้าย Talk to girl อืม ก็บอกเกี่ยวอะไรอะไรคนแก่มันเบาสบายมากเลย โอเคครับเรามาถึงบ้านของ อ้าวหายไปไหนฮะ ในตู้หนังสือนี่มันเป็นรูปของสามีแล้วก็ภรรยาแล้วก็เด็กคนหนึ่ง ฉันอยากรู้จริงว่าพวกเขาไปไหน เพลงนั้น สวัสดีพวก ลุงของฉันแล้วก็พ่อของฉันน่ะ ไปตัดไม้ ไปตัดไม้ในฤดูหนาวมั้ง แล้วเขาก็ไม่กลับมาใช่ไหม เออแล้วเขาก็ไม่กลับมาที่บ้านเลย อืมมันเริ่มจะมีคดีอะไรโคตรน่าดูแลดูน่ากลัวนะนี่มันก็ดึกแล้วนะ ผมก็กลัวเรื่องเกมภาพแค่นี้ครับ สวัสดี ฉันอยากได้ทองในถ้ำแต่ฉันกลัวที่จะเข้าไป เขาบอกแม่มือว่าในเหมืองมันน่ากลัวมากเลยนะ จ้ะ ผมก็ไม่อยากเข้าไปเหมือนกัน ผมเห็นภาพปกเกมนี้ก็ไม่อยากเข้าไปแล้ว เฮ้ยหวัดดี เชฟเอ๋ย อืมมัน It look like a look lovely day outside ดูเป็นวันที่ดีนะข้างนอกเนี่ย You shall head out farm เขาบอกว่าไปที่ฟาร์มไปเล่นกับสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมแปลแต่ไม่แปลอะไรไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ที่จะเดินออกเลื่อนอินดี้ครับ ไปที่ฟาร์มกันเลย อืมมันบังคับค่อนข้างยากนะเนี่ย อืม setting อะไรไม่ได้ด้วยดิ จับแกะเอ้ยเสียงแกะโคตรโคตรดัง โอ้เสียงเกมมาดังมากเลยครับเดี๋ยวเผื่อมีผีโผล่มา กลัวเกมแค่นี้ แกะโอเค นี่ครับนี่คืออะไร มาครับ เอาประตู ประตูคอกมันกำลังปิดนะครับมันปิดอยู่นะครับ เออผมไม่อยากไปถ้ำเลยผมต้องไปจริงๆใช่ไหม นี่ไงถ้ำโอ้โหโคตรน่ากลัวตรงไหนวะ คุณ ถือแลนเทิร์น คุยกับคนตัดไม้ เขาบอกว่า อะไรพี่ชายของฉันหรือน้องชายไม่รู้นะครับ เข้าไปในเมือง แล้วก็ไม่กลับมาอะไรประมาณนี้แหละมั่วไปงั้นแหละครับ อ่ะโอเค เฮ้ยยูมานี่ อะไร อ่าพี่พี่ชายหรือน้องชาย น้องชายจะได้คุยกับเธอไหม อ่า You shall take it เอามีดไปได้นะ อ่าฉันคิดว่าเธอต้องการขี่เขาให้มีดกับเรานะครับ เราต้องกลับไปคุยกับน้องชายหน่อยนะครับ ว่าผมเราเจอพี่ชายเขาแล้ว เขาอยู่เขานั่งอยู่ในนั้นแหละ อ๋อเขาทำงานอยู่ โอ้ยดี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  ก็จะบอกกันได้ว่าเจอพี่ชายฉันได้อะไรอย่างงี้นะครับ เออบังคับยากมากเลยปุ่มเนี้ย ดับเบิลยู เอส ดี ก็ใช้ได้นะครับ แต่เมาส์ใช้ไม่ได้นะมันต้องใช้ ดับเบิลยู เอส ดี เลื่อนเอาอะ ถ้ามันน่ากลัวมาก บังคับยากมากนะครับ โอ้มันตรงไปเรื่อย เออเฮ้ยนี่อะไร ดูโบดูกระดูกนี่สิ อืมเฮ้ยมันมันเหมือนกระดูกเด็กเลยนะ ดูอินโห ฉันเห็นอะไรส่องสว่างอยู่นะ น่ากลัว ว่ามันไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละครับไม่ใช่แหละ นี่ตัวนั่งเล่นเกมอะไรตอนตีสองเนี่ย นี่เกมพับพิกเซลตัวยังกลัวเลยครับ อืมนี่อะไร อุ้ยตกใจ นี่ตัวตกใจแล้ว งั้นเราเดินตรงไปกันตานี้ เลี้ยวนี่เลยกันเฮ้ยตรงไปดีกว่า ตรงไป ตึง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  มีใครอยู่ข้างในนั้น เฮ้ย เขาบอกว่าเจอกับ ชาวนาชาวนามีเลือดเต็มเลย ทำไมนายถึงมีเลือดอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย ทำไมเธอนายถึงมีมีด มันอะไรเนี่ยเธอ Why do you have อะไร มันคืออะไรเนี่ย ฉันดูแบบเฟบูลัสกับปืนพกคืออะไรครับ แอคแท็กทุย What What have you done อ่ะ ทีมสปีคัส ไมสามหกศูนย์โนสโคปไม่รู้ว่ามันมุกฝรั่งครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มุก เอ็ม แอล จี อะ no scope เอาได้ อ่ะไปแล้วเขาบอกเขาจะไปครับ โอเค เขาไปไหนอะ ผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนดีนะ มีเลือดเต็มตัวนั้น สวัสดีพี่ อืมทำไมอะ แป๊บนึงมันมันเริ่มมีแปลกๆครับ มีอะไรเกิดขึ้นไหม อืม farmer นี่คือผมไม่กล้าไปเข้าถ้ำต่อเลย farmer นี่มันคืออะไรครับ มีเลือดเต็มตัว ประตูบานจะเข้าอะไรก็ได้ครับ อืม เมืองเล็กแค่นี้เอง นี่คือผมกำลัง กำลังแบบกำลังตื้อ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 อยู่นะครับ แอคแท็กนี่เลยไหมคราวหน้า แอคแท็ก สามหกศูนย์ no scope beach เขาน่าแบบบอกว่าอะไรฉันแบบ ฉันตีมอนมาอะไรเงี้ยแล้วก็สามหกศูนย์ no scope beach อะไรเงี้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไร ตัวอะไรวะ ไม่ใช่มันคือหิน โอเค ตูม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  เฮ้ย อ๋อช่วยฉันด้วย ฉันมาที่นี่เพื่อที่จบชีวิตของฉัน ฉันชื่อจูลี่เนี่ยมันชื่อจูลายจริงด้วยนะครับ แต่แท้และฉัน และฉันต้องการที่จะเห็นลูกของฉัน และก็ พ่อลูกของฉัน แล้วก็ สามีของฉันในสวรรค์ สามีของฉันน่ะ เป็น อะไรเป็นนักขุดทองไม่ใช่ เป็นนักขุดเหมือง อยู่เขาอยู่ในเคในเหมืองนี่แหละ เขาขุดเหมืองเพื่อที่จะได้ทอง เห็นแล้วก็ในวันหนึ่งเขาก็ได้เจอบางอย่าง เขาเจอกับเศษทอง คอนโฟนเบิลคืออะไร อืม แต่เขาไม่เชื่อฉัน เขา เขาอะไรสักอย่าง แปลแปลคือผมก็คือเธอแล้วเขาก็ได้หายไปอ่ะ ผมไม่รู้ดิเขาแบบเขาสนใจ เศษทองมากเกินไปอ่ะ คืออะไรวะ ทุกคนใน town บอกว่าอนาคตมันจะดีขึ้นอะไรแบบนี้มั้ง เขาคิดเขาบอกว่าฉันฉันจะรวยขึ้นปะ เออ แต่ แต่ฉันไม่สามารถเชื่อได้ปะเออ ฉันไม่สามารถพูดให้พวกเขาเชื่อได้เลยเกี่ยวกับทองปะ อ่าแล้วก็วันหนึ่งอะไรลูกชายของฉัน วันอะไรคืออะไร มาที่เมือง แล้วก็ เขา มาเพื่อที่จะหาอ่าร่างกายของพ่อเขานะครับเป็นแบบ คือหาพ่อเขาอะเออ อ่า อืม แล้วก็อะไร but he never come out of the cave เขาแล้วก็แต่เด็กลูกฉันน่ะมันไม่ออกไม่ออกมาจากเคฟสักที ฉันต้องการที่จะไปเห็น ฉันต้องการที่จะไปหา เขาแต่ว่าฉันไม่สามารถเขาคือฉันหาเขาไม่เจอ ฉันต้องการหาเขาแต่ฉันหาเขาไม่เจอเลย นี่มันสายเกินไปแล้ว ฉันไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วอะไรแบบนี้มา เธอช่วยฉันเพื่อ เธอช่วยฉันจากการจบชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เธอช่วยฉันจบชีวิตได้ไหม ไม่ เห็นลิฟมียูโควาด Woman อะไร ไม่ Woman Spot the Book แม่งภาษาเขียนนี่ยากมากเลย มีหลายรูดอ่ะ แล้วมันคืออะไร เฮ้ย นี่คือตอนจบแล้วล่ะ What What the fuck เกมแนวยิงปืนบ้านป้าดิ เฮ้ย นี่คือเรามีเลือดติดที่มีดอะ แป๊บนะ ถ้ำนี้ไม่มีมอนอะไรเลย แล้วคน ไอ้ farmer เมื่อกี้คืออะไรครับทำไมมีเลือดเต็มหมดเลย เฮ้ย farmer ปรากฏออกมาแล้ว ทำไมเธอถึงมี เลือด อยู่ที่ชุดล่ะ เอออ่ะ อ๋อ ตัวเราคือ farmer อ๋อ อ๋อ เออ มันมันต้องตอบอะไรวะ I found pig and chicken ทำไมถึงมีมีดอะ ทำไมถึงมีมีดอะ Miner นะ Miner give me เธอเพิ่งทำนายเพิ่งทำอะไรมาเนี่ย อ่า อืม คิวทุย กำหำ เด็ก player อีกอ๋อมันเขาบอกว่ามันคือ player คนต่อไปในเกม อ่า That you have choice to make player enter your first name อ้าว ล็อก enter your email address นี่อะไร ห้า email dot com เอาเขียนแม่งหมดเลย ฉันได้เขียน โชคชะตาคุณ ไปให้กับในอีเมลของคุณแล้ว ไปดูได้ อ้าว อะไรฟะ จริงงงกับเกมนี้แม่คือ อ่า เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะเผื่อใครที่ไม่เข้าใจนะเพราะผมแปลแปลเกมเนี่ย ได้มั่วมากนะ แต่ว่าความจริงคือ ใช่ไหมตอนแรกที่เราไปเห็น ก็คือมี farmer คนหนึ่งใช่ไหมที่มีเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับ เออจากนั้นพอเราเข้าไปปุ๊บไม่ไม่คือผมเล่าตั้งแต่แรกเลยอะ ไม่มีอะไรนี่หว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย มีไหมไม่เห็นมีเลย ช่างมันนะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมขอเล่าอะไรในเรื่อง เปิดเกมด้วย ผมขอเล่าอะไรเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนี้นิดหน่อยนะ คือเกมนี้ก็คือ เราก็คือได้รับบทเป็น farmer นะก็คือเป็นชาวนานะครับ ที่ก็ได้ยินเรื่องราวกันในหมู่บ้านว่าเออหมู่บ้านนี้ มีคน แบบมีคนแบบไปอยู่ในถ้ำนะชื่อว่าอ่า จูไลนะครับ เป็นคนที่แบบไปหลงถ้ำนะแบบถ้ำมันน่ากลัวมากอะไรอย่างงี้นะครับ เออ นะครับ ส่วนไอ้ที่ผมไปเจอกับพี่ชายของไอ้เนี่ย คือผมด้วย คือ คือมันไอคนที่หลงไปในถ้ำมันมีอยู่แค่สามคนนะครับ ก็คือ พ่อของไอ้ไอ้ ไอ้สามีนะครับของจูไล จูไลเออ แล้วก็ ลูกจูไลแล้วก็ อ่าเป็นแล้วก็จูไลเองนะครับอืมซึ่ง นั่นเรื่องก็คือจุฬาพ่อจุไอไอ ไอสามีจุลายครับได้เข้าไป ได้ไปหาเจอ gold nugget ปุ๊บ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 กลับแล้วก็กลับไปในถ้ำนะเพื่อที่จะแบบ จะรวยครับไปหา gold nugget อะไรเงี้ย เยอะๆเยอะๆไปขายครับจะได้รวยรวยนะครับแต่นั้นก็หายไปนะครับจากนั้นลูกลูกของจุลายก็เลยได้ไปหาตัวพ่อแล้วก็หายอีกคนนึงครับจุลายก็เลยไปหาตัวนะครับก็เป็นอย่างที่สภาพที่เห็นนะครับจุลายก็อยู่ติดอยู่ในนั้นครับ เออจากนั้นครับเอาที่ได้ยินข่าวอะไรเงี้ยใช่ไหมเออแล้วเราแบบคือลงเหมือง อยากลงเหมืองอะไรประมาณนี้มั้งนะครับแล้วเราก็แบบไปเจอกับพี่ชายนี่คือผมเล่าในเรื่องหมดเลยนะ เจอกับน้องชายคนหนึ่งก็คือนั่นแหละคือพี่ชายเขาเขาบอกว่าเออพี่ชายอยู่ในถ้ำนะไปขอของอะไรได้ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ แต่นั้นเราก็เดินไปอันนี้คือจุดสำคัญของเรื่องนะครับเราเดินไปเจอกับ farmer ที่มีเลือดอยู่เต็มตัว นะครับซึ่ง farmer ที่มีเลือดอยู่เต็มตัวนะเราก็ได้ถามเขาก็คือตามคำถามที่ได้ดูไปในคลิปเลยนะครับถามเขาปุ๊บเราก็เดินไปมันเราก็เริ่มสงสัยแล้ว farmer คือใครนะเราเดินกลับมาเราก็ไม่เจอ farmer นะครับ เออ นะครับ หรือว่าผมไม่ได้เดินกลับมาเมืองอะในเมืองอาจจะมี farmer อยู่ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็เลยเดินไปเรื่อยเราก็เจอกับ ไอ ไอจุไลนะครับจุไลจุไลหรือจูลี่ช่างมันแล้วกันเออจูเลียเออจูเลีย จูเลียนะไม่ใช่จูเลียเออน่าชื่อจูเลียปล่อยชื่ออะไรก็ช่าง จูเลียนะครับซึ่งจูเลียก็ บอกว่าฉันเนี่ยเป็นจุดจบชีวิตฉันแล้วอ่ะพ่อฉันไอ้สามีฉันก็ตายลูกฉันก็หาย อ่าสามีฉันหายลูกฉันก็หาย นายอ่ะอยากจะช่วยฉันจบชีวิตไหม จากนั้นเราก็เลย เลือกนะครับเออ เลือกที่จะจบชีวิตเขานะครับไม่ว่าเราจะเลือก no หรือ yes ก็ตามนะครับ จากนั้นเราก็เลยได้เดินกลับมานะครับพบกับ farmer ก็คือเป็น new player นะคือเป็นคนที่ <laughs> คนที่เล่นมาใหม่นะครับได้มาถามเราก็คือ farmer ก็คือ player คนก่อนนะครับคนก่อนที่เล่นมานั่นเองนะครับก็คือ มันเป็นการบันทึกอะนะครับสมมุติว่าเราสมมุติว่าเราเล่นใช่ไหมเราพิมพ์อะไรปุ๊บนะครับมันก็ส่งไปให้คนต่อไปที่เราที่เล่นนะครับเออ เกมนี้น่าสนใจดีนะ นะครับ สำหรับเอนั่นก็คือเป็นแบบ เนื้อเรื่องมันโอ้โห peak peak อะเออ peak มากเลยนะครับแล้วมันเกมยิงปืนยังไงวะไอโต้มัน หลอกตัวได้เออแล้วกด F full screen ได้เพิ่งรู้ นะครับ อืม full screen ยังไงวะเนี่ย ตื้อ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 ช่างมันครับผมเล่นผมเล่นนี่ไปนานแล้วครับ เล่นเล่นจอเล็กจนจบแล้วโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้บายแจ้อีนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับมีข้อคิดก็คือ อย่าเดินไปในถ้ำ คนเดียว นะครับ บายแจ้อีอี สามหกศูนย์ no scope bitch
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย